ค้อนตะปูเอาใหม่ เอาใหม่ ปลอดภัยไว้ก่อนคุณหนู
ปลอดภัยไว้ก่อนคุณหนู
ค้อนตะปู
ค้อนตะปู
มีดผ้า
มีดผ้า
สะบ้าฟัน
สะบ้าฟัน
กรรไกรและเข็มเช่นกัน
กรรไกรและเข็มเช่นกัน
สิ่งเหล่านั้น
สิ่งเหล่านั้น
ล้วนอันตราย
ล้วนอันตราย
อีกรอบนึงค่ะ ปลอดภัยไว้ก่อนคุณหนู
ปลอดภัยไว้ก่อนคุณหนู
ค้อนตะปู
ค้อนตะปู
มีดผ้า
มีดผ้า
สะบ้าฟัน
สะบ้าฟัน
กรรไกรและเข็มเช่นกัน
กรรไกรและเข็มเช่นกัน
สิ่งเหล่านั้นล้วนอันตราย
สิ่งเหล่านั้นล้วนอันตราย
อันนี้วันนี้เราจะเรียนเรื่องความปลอดภัย อันนี้อ่านก่อน หน่วย
หน่วย
ปลอดภัยไว้ก่อน
ปลอดภัยไว้ก่อน
สิ่งที่อันตรายสำหรับเรา มีได้แก่ อันนี้คือค้อน คำว่าค้อนเขียน มี คอควาย เดี๋ยวนะคะ ออ่าง นอหนู ไม้โท อันนี้อ่านว่าค้อน ค้อน อันนี้คือ
เข็ม
อะไรคะ ตะปู คำว่าตะปูเขียนอย่างนี้ตอเตา สระอะ ปอปลา สระอู อ่านว่าตะปู อันนี้คือ มีด คำว่ามีดเขียนยังไง มีมอม้า สระอี ดอเด็ก อันนี้อ่านว่ามีด มีด อันนี้คือ อะไรคะ คำว่ากรรไกรก็จะมี อันนี้อ่านว่ากัน สระไอไม้มาลัย นั่งดีๆลูกเด็กๆ ก็อันนี้อ่านว่าไกร รวมกันกรรไกร
เข็ม
อันนี้เข็ม อันนี้เขาเรียกว่าเข็มหมุด คำว่าเข็มหมุดเขียนอย่างนี้ อันนี้อ่านว่าเข็มหมุด
เข็มหมุด
อันนี้คือ อันเรียกว่าเข็มกลัด
เข็มกลัด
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 คำว่าเข็มกลัดเขียนอย่างนี้ เป็นสิ่งที่อันตราย นักเรียนควรอยู่ใกล้ไหม
ไม่ ไม่ควรเอาไป
อันนี้คือ
มี
คัตเตอร์
คัตเตอร์
คัตเตอร์คัตเตอร์เขียนอย่างนี้ อันนี้คืออันตรายที่นักเรียนสิ่งที่อันตรายนักเรียนไม่ควรไปใกล้
แล้วก็ไม่จับ
ไม่จับ แล้วยังมีอีกหลายอย่างเลย มันเป็นของมีคมมันทำอะไรคะถึงไม่ให้จับ โอ้เก่งมากค่ะ มันจะบาดมือ กรรไกรมันก็จะตัด อาจจะแทงเราได้ เหมือนกับตะปูนี้ แทงเรา
ตะปูแค่เราเดินไปแล้วเราไม่ใส่ รองเท้าเราก็เหยียบได้
อ๋อเหยียบเลือดออกได้ จ้า
ตอนน้ำตาลเข้าเลือดแต่น้ำตาลไม่ใส่รองเท้า
หรอ มันจะเป็นยังไง และอันนี้ล่ะนักเรียนควรเล่นไหมคะ
ไม่
ทำไมคะ มันจะบาดมือ เลือดมันก็จะออกด้วย
ถ้ามันหล่นใส่มัน
อันนี้ล่ะคะ นักเรียนควรเล่นไหม ทำไมคะ มันจะตีมือเรา
มันจะใส่
ตกใส่เท้าหัวแตกได้
ค้อนมันแข็งแรง
ค้อนมันแข็งแรงตีโป๊กหนึ่งอันตรายไหมคะนี่ อันตราย
เราก็เจ็บ
ค่ะ เวลาเขาคุณพ่อคุณแม่ทำงานโดยใช้ค้อนนักเรียนควรไปใกล้ไหมคะ เพราะอะไรคะ
เราจะถูกตัวเอง
มันอาจจะโดนถูกเราได้ ถูกหัวเป็นยังไง
แต่
หัวแตกเลือดออก
หนูเคย
และอันนี้ล่ะคะ เล่นได้ไหม ทำไมคะ
มันจะ
มันจะทิ่มมือเรา
หนูเคยหัวแตก
เอาไปจิ้มเพื่อนได้ไหม อ้าว
เพราะว่ามันจะบาดมือ
มันจะบาดมือแล้วบาดมือมันจะเป็นยังไง
มันเลือดออก
เลือดออกเลือดออกหมดร่างกายมันจะเป็นยังไง
ตาย
ตายไม่เห็นหน้าพ่อหน้าแม่เลย อันนี้เราเล่นไหมเอ่ย เราก็ไม่ควรเล่น
บาดมือ
เราโตซะก่อนโตแบบคุณครูคุณครูก็ยังบาดมือเลย
ตั้งแต่เด็ก
เพราะว่าเวลาคุณครูตัดบางทีมันก็เข้ามือครูเหมือนกัน
ตั้งแต่
และอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่ควรเล่นเล่นอะไรนะเดี๋ยวคุณครูลืมเอามาให้ดูอีกอันหนึ่งที่นักเรียนไม่ควรเล่น
ไม่เคยเล่นทุกอย่าง อุ้ยไฟแตก
อะไรคะ มันไฟอย่างนี้ มันไม่เกิดอันตรายกับตัวเอง มันอาจจะไหม้บ้านเราได้ เราควรเล่นไหมคะนี่
มันจะไฟไหม้บ้านแล้วเราก็ไม่มีบ้านอยู่
ใช่
บ้านแพ้
ถ้าจุดถูกผ้ามันก็ไหม้ถ้าจุดถูกกระดาษมันก็ไหม้ถ้าจุดถูกฟางมันยิ่งไหม้ใหญ่เลย อันนี้ควรเล่นไหมคะนี่ ไม่ เพราะว่าถ้าเราดีดปุ๊บมันก็จะมีเปลวไฟขึ้น เราดับทันไหม ไม่ เพราะอะไรเราถึงดับไม่ทัน
เพราะว่ามันโดนบ้านเยอะ
เออ
มันไฟแรง ถ้าเราเอามาจับมันใส่ไฟมันไหม้
โอ้ ฉะนั้นสิ่งที่ไม่ควรเล่นคุณครูเอามาให้ดูแล้ว นักเรียนเล่นได้ไหมนี่ ไม่ได้ เอาพร้อมๆ กัน ปลอดภัยไว้ก่อนคุณหนู
ปลอดภัยไว้ก่อนคุณหนู
ค้อนตะปู
ค้อนตะปู
มีดพร้า
มีดพร้า
สะพร้าฟัน
สะพร้าฟัน
กรรไกรและเข็มเช่นกัน
กรรไกรและเข็มเช่นกัน
สิ่งเหล่านั้น
สิ่งเหล่านั้น
ล้วนอันตราย
ล้วนอันตราย
อ่ะ ทีนี้มาเรียนรู้คำศัพท์ อันนี้อ่านก่อน หน่วย
หน่วย
ปลอดภัยไว้ก่อน
ปลอดภัยไว้ก่อน
อันนี้อ่านว่าค้อน
ค้อน
มีตังหันหน้ามาครับ ค้อน
ค้อน
ตะปู
ตะปู
มีด
มีด
กรรไกร
กรรไกร
เข็มหมุด
เข็มหมุด
เข็มกลัด
เข็มกลัด
คัตเตอร์
คัตเตอร์
อ้าว ทีนี้คุณครูจะให้